เจอของขวัญมาร่วมงานวันเกิดชาย
อืม
ผมก็ เอ๊ะ ใครคนนี้ขาวจัง
เอ้ย <laughs> เรารู้สึกตอนแรกเอ๊ะเลยเหรอ
สเปคเลย
อ่าโอเคโอเค
ตรงนี้เลยขาวจังเลยแล้วก็ วันนั้นอ่ะ มีคนขอเบอร์อยู่สามคน
โอ้โห
สามคนในในในงานวันเกิดน้องชายครับ
ครับ อันนี้เคยคุยกันไหม เคยอ๋อเคยแล้วครับครับ
แล้วผมก็ชนะมาได้
เอ้ย
I know sooner or later it will come, the day that I know I'm in love. Will it feel warm and dry like a kiss in July? Will it chill down my bones when I'm cold like the snow? And I look at my window to see what the universe has in store for me. People passing by in the street will be smiling at me, 'cause they already know what it's like being in love.
จะถามว่าวันนี้หัวใจเจ้าบ่าวอยู่ที่ไหนคะ
หัวใจเจ้าบ่าวอยู่ที่ไหนตอบ
อยู่ที่ของขวัญ
อยู่ที่ของขวัญ หัวใจเจ้าบ่าวมีกี่ดวงคะ
ตรงเดียวไง
อ๋อ
When I walk down a road I don't know
บอกรักให้บอกรักเจ้าสาวเลยค่ะบอกรักบอกรัก
ผมบอกบอกคนอยู่แล้ว
อ่ะดังๆให้เจ้าสาวได้ยินอ่ะ
ตะโกนตะโกนตะโกน
ของขวัญ
เอาอีกเอาอีก
ของขวัญแล้วตะโกน
รักของขวัญคนเดียว
รักมากที่สุด
รักมากที่สุดรักขวัญคนเดียว
Sometimes I just wanna cry. I think of you.
ด่านนี้อยากเห็นเจ้าบ่าวเต้นค่ะ อยากเห็นเจ้าอยากเห็นเจ้าบ่าวเต้นค่ะ
อยากเห็นเจ้าบ่าวเต้นไป ไป เอาดิ ไป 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 เดินเดินเดิน เขาถ่ายอยู่แล้ว
And this love's entirely
คนละสาม
อุ้ย ไม่พอได้ไหมครับ ขออีกนิดได้ไหมครับ
อีกถ้าถ้าอีกตอนหนึ่งต้องเต้นโชว์หน่อย
อ่าใช่ใช่คนละซองเต้นโชว์ให้ผมดู
ไม่พอครับเดี๋ยวให้สามซองผมเต้นโชว์กันเลยเนี่ย
ฮะ
คนละสี่อ่ะ
อ่ะอีกสามซองเต้นโชว์
เต้นโชว์คนละสามซองเต้นโชว์ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่า เพลงมา
เพลงมา
Around me, I'm always by your side.
ท่องคาถาบูชาเมียหน่อยค่ะ
โอ้
ต้องต้องไม่จบนะคะ
โอ้ย
เอาดัง
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไร เธอก็เมีย รักเมียอย่าเที่ยวดึกจะเกิดศึกผิดสำแดง รักเมียอย่ารุนแรงค่อยๆแซงอย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมีย ใหญ่กว่าใคร
When I'm lost in my thoughts, lying awake in the night, and I need to clear my head, I think of you. I think of you. 'Cause I worry too much on my fears amplify. Sometimes I just wanna run. I think of you. I think of you. When you call my name, I can see the light guiding me home like the stars in the night. I've already known, I've already known, I'm lost without your arms around me. I'm always by your side, my love, and this love's entirely for you. With you, from you, I'm always by your side, my love. From now on, my everything's for you. With you, from you, there's no one else I got in this world. How could I live without you? Until the sun cools out, we will love. Nothing can stop us, no one can hurt us. I'll be forever in your arms. I'm always by your side, my love, and this love's entirely for you. With you, from you, I'm always by your side, my love. From now on, my everything's for you. With you, from you, there's no one else I got in this world. How could I live without you? Until the sun cools out, we will love. Nothing can stop us, no one can hurt us. I'll be forever in your arms. I'm always by Your side, my love, and this love's entirely for you. With you, from you, I'm always by your side, my love. From now on, my everything's for you. With you, from you.
Ain't it funny how love hits you when you least expect
ประทับใจอะไรในตัวเจ้าบ่าวคะ
อ่า จุดที่แบบเราเสียใจที่สุด แล้ว
ค่ะ
จุดที่เราดาวที่สุดในชีวิต
ค่ะ
เขาก็ยังอยู่กับเรา
I thought it was
เจ้าบ่าวล่ะคะ ประทับใจอะไรในตัวเจ้าสาว
บอกหน่อยครับ
มีเลยครับเพียบเลยครับ
อ่ะลองลองครับลอง
ความเจ้ากี้เจ้าการของผู้หญิง
เอางั้นเอาเก้าอี้นั่งไหมฮะ เดี๋ยวจะได้
แต่ว่า
อ่า
ในความที่ของเขาอะก็เป็นผลดีของของเรานะ ที่เราได้แบบพัฒนาตัวเองนะครับ
ครับ
แล้วจนมีถึงทุกวันนี้ได้นะครับ
I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and
เจ้าบ่าวจำได้ไหมคะ ข้อความแรกที่ทักไปเลยคือ
ก็ไม่หรอกผมจำไม่ได้แต่ว่าผมจีบได้เขาแค่สองอาทิตย์เขาก็เข้าโรงพยาบาล
อ๋อ ครับ
ยังไงคะยังไง
ก็พอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บตรวจออกมาเป็นโรคมะเร็ง
ครับ
มะเร็ง
อ่าครับแล้ว
ผมว่า เข้าออกโรงพยาบาลนะ
ครับ
เดือน
ผมก็อยู่ด้วย ผมก็อยู่ด้วยครับผม
อืม
อ่า
แล้วก็ขอไปขอเป็นแฟนเขาตอนที่ห้อง ไอ ซี ยู
ครับ
วันนั้น
ผมก็จำได้ครับความรู้สึกนั้นครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม เออ
ใช่ครับ
แล้วเขาก็พยักหน้าในเมื่อแบบสายยางเนี่ยเต็มปากนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เขาโทรมาหาผมอยู่ตอนนั้นครับ
เออ
โทรหาหลายคนเลย
ขอเป็นแฟนเขา แล้วก็จนทุกวันนี้หายได้แล้วประมาณห้าหกปีแล้ว หายแล้วครับ หายหายหายขาดแล้ว ต้องขอบคุณเพื่อนๆพ่อแม่เขาครอบครัวเขานะครับที่ให้กำกำลังใจด้วยนะครับ ไม่รู้นะว่าวันนั้นผมพูดพูดออกมาได้ไงนะแต่ว่า
ครับ
พูดจากใจจริงๆนะครับว่า ในเมื่อวันนั้นที่เขาไปตรวจอ่ะ บอกว่าเธอเขาเป็นมะเร็ง
ครับ
บอกเราคนแรกอ่ะมะเร็งคือความตายเข้าใจปะ
เข้าใจ
มะเร็งคือความตายแล้วแบบ เราก็สู้กันมานะ เราผ่านมันมาได้ความตายอะนะ
ครับ
มันก็เราก็ภูมิใจถึงถึงทุกวันนี้นะนะครับ ประมาณนั้นนะ
I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always. Hold me close, don't
เจ้าสาวถามผมว่าพี่แบงค์เป็นคนยังไงนะครับ ผมก็บอกเจ้าสาวไปว่าถ้าจะฝากชีวิตไว้กับใครคนหนึ่งให้เจ้าสาวเป็นคนเลือกเองนะครับ แต่ผมบอกเจ้าสาวว่าตั้งแต่ผมรู้จักพี่แบงค์มานะครับ พี่แบงค์ทำทุกอย่างนะครับ ทุกอาชีพที่ได้เงินนะครับ แล้วก็เป็นคนเลี้ยงดูตัวเองนะครับทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะครับ ก็วันนี้ยินดีกับเจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะครับ
แต่ที่ดีที่สุดในชีวิตแบงค์ผมกล้าพูดเลยนะครับ ก็คือขวัญ ขวัญเขาเข้ามาเปลี่ยนในหลาย ๆ อย่างในแบงค์นะครับ ในเรื่องของเบื้องต้นหลัก ๆ ก็จะเป็นวินัยความตรงต่อเวลา
ถูกต้อง
หรือว่าการใช้เงินต่างๆ ผมพูดเลยว่าแบงค์โชคดีแล้วที่มีผู้หญิงคนนี้เข้ามาในชีวิต ส่วนขวัญผมก็มั่นใจว่าขวัญก็โชคดีที่มีผู้ชายจริงใจอย่างแบงค์เข้ามาในชีวิตเหมือนกันครับ ยังไงขอให้ทั้งสองรักกันไปนานๆกิจการเจริญร่ำรวยนะครับสื่อต่อไปโอเคเฮงเฮงเฮงเพื่อน
ขอเสียงปรบมือให้คุณจำด้วยครับ
I was gonna spend my life with you. I promise I'm yours, always and forever, through the good and the bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love
ค่ะก็ยินดีกับน้องแบงค์แล้วก็น้องของขวัญด้วยนะคะ แล้วก็เห็นทั้งคู่มานานแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมาก แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งจะมีงานแล้วก็มีคู่ที่น่ารักแบบนี้ค่ะ
This love we got is deeper than oceans. My heart is yours and you know this. I'll follow you where you're going, 'cause that's where my home is.
จริงๆ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพ่อแม่ของเราทั้งสองคนนะคะ ที่เลี้ยงดูพวกเรามาเป็นอย่างดี หวังว่าในระหว่างที่เรากำลังสร้างครอบครัวนี้อยู่ พวกท่านจะยังคงสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยดีค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทางด้านเจ้าบ่าว ทางด้านเจ้าสาวที่เอ็นดูพวกเราสองคน ขอบคุณพี่ๆ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณน้องๆที่เอ็นดูพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
แหมเล่นมุกเจ้าบ่าวเล่นมุกนะดีนะจับทันดีนะจับทันดีนะจับทัน
ก็ขอบคุณนะครับ ญาติๆทุกคนครับทั้งฝั่งผมและฝั่ง เจ้าสาวนะครับที่มา ร่วมงานผมในวันนี้แบบไกลมากๆที่อุตส่าห์มาหา มาร่วมงานของเรานะครับ ก็ ครั้งนี้ถ้าผิดผิดพลาดกันใดครั้งหน้าไม่มีอีกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
หนึ่งสองสามใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ โย
I promise I'm yours.
นี่นะฮะดื่มหมดหมดแก้ว
หมดแก้ว
สุดยอดทุกคนเลยครับ
The bad, for worse or for better. I wanna be with you for the rest of my days. I promise I love you forever and ever and always.